งานนี่พี่ว่ามันหนักไหมถ้างานเราทำนี่ขับรถนี่
พูดถึงว่าแค่ขับรถมันก็โอเคอยู่นะครับ
โอเคอยู่อยู่ได้
ใช่ แต่ผมเพิ่งมาใหม่ก็ไม่ได้ลองอะไรที่นะเรายังไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าพูดถึงว่าที่นี้ก็
เออครับผม โอเค
โอเคอยู่
แต่ว่าโอเคไปทางไม่โอเค
มันก็พูดไม่ได้
<laughs> โอเคไปทางไม่โอเคนะพี่ครับวันนี้จะมาชิมแตงโมนะครับเนาะแตงโมนะพี่นี่ทำไมมันเป็นสีนี้
<laughs> ใช่ครับ อ่ามันเป็นแตงโมตัวผู้ครับผม
อธิบายหน่อย ครับผม
แตงโมตัวผู้จะสีนี้เลยมันจะมีแบบนึงจะเป็นสีเขียวเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าลูกใหญ่ยาว
ลูกใหญ่กว่า
อ่าลูกใหญ่ลูกยาว
เอาทำแล้วทำไมมันจะเป็นมาแบบเนี้ยหรือว่ามันเป็นแยกต้นมาแยกเพศมาแล้ว
อ่าใช่ครับเขาจะแยกแยกเพศมาเลย
อืม
คือหกตัวเมีย สี่ตัว
ครับ
หรือว่าสามตัว
ครับ
มันจะทับตัวผู้ตัวหนึ่ง
อ่า แต่เขาขายไหมเนี่ย
อ่าตัวนี้ตัวขาวนี้เขาจะไม่ขายครับ
อ๋อแต่ว่ามันเหมือนเหมือนเมลอนนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
มันมันขาวๆอ่ะ
แต่มันก็คือแตงโมดีๆนั่นแหละ
แตงโมดีๆนี่แหละแต่ว่าเป็นตัวผู้
นี่ครับมันก็มันก็เนื้อหน่อยก็แดงสุดเหมือนตัวเมียเลย
แต่ว่าเนื้อแน่นกว่านะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันมันจะมีเม็ดตัวผู้จะมีเม็ดใช่ไหม
อืม ครับผมอืม
นะครับ มันจะมีเม็ด
เม็ดเยอะ
อ่า
อร่อยไหมพี่
อ่าชิมดูนะ
ชิมชิมดู
ชิมดูชิมดู
อืม
ชิมนะครับ น่าจะอร่อยอยู่
<laughs> เออ อืม ใช้ได้
อืมรสชาติโอเคอยู่ครับผมหวานกรอบ
อืม อร่อย
แต่ตลาดทางนี้เขาไม่นิยม
ไม่เอาแต่ว่าเราเอาหมดนะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่
งานพี่มาได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
อ่าผมแปดเดือนแล้วครับ
อืมจากจังหวัดอะไรพี่
เป็นคนน่านครับผม
อ๋อคนน่าน
ครับ
อ๋อ
ตากล้องชิมไหมครับผม
โอ้ชิมเลย อืม อร่อยอืม
เป็นไงรสชาติ
ก็หวานดีนะลูกนี้นะพี่เนาะ
อืมอืม
ผมผมชอบอันนี้แหละพี่ เพราะว่าผมชอบกินแตงโมที่เป็นเป็นเม็ดทรายอ่ะ
ตัวผู้มันจะหวานกรอบ
อืม
พูดถึงว่าถ้าคนชอบคนแล้วแต่คนชอบนะ
ครับ
แต่ตัวผู้ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผมผมก็ชอบตัวผู้นะ
ครับ
ตัวเมียคือมันเขาว่าหวานไงหวานแบบ
ครับ มันน้ำมันเยอะด้วยนะพี่เนาะ
เมลอนเมลอนอะไรแบบนั้นใช่
น้ำมันเยอะ ใช้ได้ ถ้าเราเอาไปหา ตลาดขายนี่มีคนซื้อไหมพี่ ถ้าเรา
ถ้าเป็นบ้านนี้ไม่น่า
<laughs> ไม่น่าเนาะพี่เนาะ
แต่ถ้าเป็นบ้านเราไม่เหลือ
ครับ งานนี่พี่ว่ามันหนักไหมถ้างานเราทำนี่ขับรถนี่
พูดถึงว่าแค่ขับรถมันก็โอเคอยู่นะครับ
โอเคอยู่อยู่ได้
ใช่ แต่ผมเพิ่งมาใหม่ก็ไม่ได้ลองอะไรที่นะเรายังไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าพูดถึงว่าที่นี้ก็
เออครับผม โอเค
โอเคอยู่
แต่ว่าโอเคไปทางไม่โอเค
มันก็พูดไม่ได้
<laughs> โอเคไปทางไม่โอเคนะพี่
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ